ก็พูดอะไรนะ
ไอสัตว์เอ้ยกูก็รอไอ้เหี้ยกูเดี๋ยวก็ปิด
ท่านนะฮะ
อันแล้วก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านที่มีใจรักในศิลปะทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Berserker Game กับผมสตีฟล็อกแปดตำนานวันนี้นะครับ เรามากับทีมงาน 10 คนซึ่งจะเล่นเกมที่บอกจะบอกว่ามันปั่นมากพูดแค่นี้ วันนี้อยู่กับผมนะครับสตีฟล็อกแปดตำนานกระหล่ำพิกแมนนะครับ อันอนุฟับนะครับปาปิรันย่าที่ใครวะ
ปานิน
ปานิน นะครับมะเขือแบงค์ น้องครีมบัวตองแล้วก็น้องเซียนนะครับผมไปลุยกันเลย เริ่มได้เลย ตอนนี้เขาก็จะให้เราเพิ่มเรื่องราวก่อนนะครับผมก็จะเพิ่มเรื่องราวเป็น อ่ะ กระบวนการเล่นมันจะเหมือนกับ เราให้หัวแถวอะดูโจทย์ แล้วมันก็จะบอกต่อกันไปเรื่อยๆอะ
แล้วมันพีคที่ว่าทุกคนมีโจทย์ของแต่ละตัวของ
แต่ละคนมันก็จะมีโจทย์ของตัวเองชัดเจนนะครับโอเคโอ้โห
อะไรวะเนี่ย
เอาผมรู้ละ ไอ้วงกลมกับวงกลมวงกลมอันใหญ่ วงกลมก็เขียวไว้มึงแม่งไม่ใช่
อย่าพาคำเมาส์สั่น เมาส์สั่น
ไอ้
เหี้ยได้ไหมเมาส์มันสั่นอ่ะ
เดี๋ยวมันจะไม่เป็นโรค
นี่ หัวนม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 
ไอ้เหี้ยใครมันเอาหัวนมมาวะ
นี่มันต้องอย่างงี้แล้วก็อย่างงี้ฟึบนี่แล้วก็ นี่โอ้โหผมบอกเลยของผมเนี่ย detail สุดยอด
ว้าว
เฮียใครมันเอาโจทย์นี้ให้กู
เรียบร้อยผมเสร็จแล้วครับผมสำหรับโจทย์แรก ผมบอกเลยว่าใครได้ดูรูปผมเนี่ยทายถูกกันทุกคนว่ามันคือสิ่งนี้แน่นอน
ปวดหัวเลยว่ะ
5 คนแล้วว่ะ
มันยากขนาดนั้นเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แบบโอ้โห
ยากมาก
ยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อ่ะเดี๋ยว
คุณไม่มีศิลปะในหัวใจไง
มาแล้วฮะนาฬิกาเอ้ย
โอ้โหอธิบาย
อะไรวะ
เนี่ย
คุณจะอธิบายแบบนี้ไงวะ
โอ้โห
อะไรวะ เป็นโจทย์เดียวกูไม่
ไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ย
โอเค
โอ้โห
มันต้องไม่เว้นวรรคมันต้องไม่
ใครมันวาด
คืออะไรวะ
What the fuck? กูจะวาดยังไงเนี่ย ใครมันคิดโจทย์นี้วะถามจริงเหรอวะ เอ้ยเดี๋ยว อันนี้แหละถูกแล้วแล้วก็อย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ เออ นี่แหละผมบอกเลยอาจารย์ต้องให้ คะแนนผมเต็ม
ผมบอกเลยผมโดน F แน่นอน
นี่ ไอสัตว์กูบอกเลย อะไรวะ อะไรวะ เฮ้ยของคุณเป็นไงไม่รู้อะแต่ของผมสนุกอะ
สนุก ไอ้เหี้ย
เหี้ยเลย
ในขณะที่เขาสนุกกูต้องมานั่งเครียด
ของผมสนุกว่ะ
แต่ละโจทย์
ผมว่าอันเนี้ยเซียนเป็นคนคิดแน่นอนเลยโจทย์เนี้ยผมว่า น่าจะใช่ ผมว่าใช่แน่นอนโจทย์ผมอะก็ไม่ได้ง่ายนะพูดถึงอะ แต่ว่าผม
เจอจังเลย
ผมจินตนาการผมมันสุดยอดไงล้ำไง
ที่เขาว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะ
ใช่ละจินตนาการสำคัญกว่าความรู้โรเบิร์ตไอน์สไตน์ได้กล่าว
โรเบิร์ตไอน์สไตน์ ไม่ได้กล่าวไว้แล้วพูดภาษาไทยไม่เป็น
คุณไม่รู้จักโรเบิร์ตไอน์สไตน์กันเหรอวะแม่ง
ที่คนแรง
แล้วหมดแล้ว
โจทย์อะ
ตั้งใจหน่อยตั้งใจกันหน่อย
ใช่วะส่งไม่ทันเหรอ
โจทย์
อ๋ออะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ มันคืออะไรวะ
กูได้
อะไรอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเอางี้ นะครับ
ไอ้เหี้ยทำไมรู้สึกรอบนี้มันเหมือนแบบมารศาสนาเยอะจังวะ
จริงใช่
รีบเขียนมาเฮ้ยหมดเวลาเนี่ย ขอโจทย์
กดไงวะ
อยากวาดมากเลย
ไม่กดเลยอะ
<laughs>
อะไรอ่ะ อะไรวะ
มึงรู้ยันชื่อเลยเหรอวะไอ้สัส
เนี่ยเปลี่ยนสีอ๋อเปลี่ยนสีได้
ใครวาดอะไรใครส่งอะไรมา
มันจะมองเห็น ไอ้เหี้ยมึงให้กูวาดอันนี้จริงดิ ไอ้เหี้ยผมวาดอันนี้ไม่เป็นอ่ะ กูจะวาดยังไงวะ
ศิลปะสำคัญกว่าความรู้
จะวาดยังไงวะ
หนึ่ง
ไอ้เชี่ยกูไม่รู้เลยว่าไงอ่ะอย่างนี้แล้วกัน
หมดแล้วหมดแล้วกูใครไม่เสร็จเนี่ย
หนู
เสร็จแล้ว
กดเสร็จสิ้นด้วยนะเสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นด้วยนะทุกคน
ภาพพังพังพังหมดแล้ว
พังหมดแล้ว
มารศาสนาเยอะที่ผ่านเลย
กูได้ มาไม่แม่งไม่ใช่ต้นแบบแน่
ไม่ใช่คนเขียนนะกูนี่แหละไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เออ
อันนี้น่าจะใช่นะ
ที่อะไรนะมันบวกอะไรกันวะน่ะ
อันนี้น่าจะใช่ อันนี้น่าจะใช่ผมดูแล้ว ไม่รู้ว่าผมเขียนถูกหรือเปล่า
คืออะไร
ผมไม่ได้เขียนหนังสือมานานแล้วผมเขียนถูกเขียนผิดขอไปด้วย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรวะนี่
ไอ้ คำนี้มันจะพูดออกไปแล้วมันจะโดนแบนด้วย
เฮ้ย
เหนื่อย
What the fuck โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
กดเสร็จสิ้นไม่ทัน
อ่ะอย่างนี้แล้วกัน เป็นไงเป็นกันวะ เป็นไงเป็นกัน
ทำไมคุณมาแนวตัดพ้อวะ
คิดดีไม่ค่อยได้เลยผู้ชายคนเนี้ย
มีวันตัวหนึ่งลอยว่าย
กูรู้เลย กูรู้เลยว่าไพ่ต่อว่า ไอ้เหี้ยอันนั้นแน่นอน
ก็สีเหลืองๆปะ
อ๋อ
เชี่ยไอ้ผม
โจทย์ใคร
ไอตัวนี้มันวาดยังไงวะ
ไอ้เหี้ยทำไมกูวาดผลไม้กากขนาดนี้วะไอ้สัส
เฮ้ยลงสีไม่เนียนเดี๋ยวไม่เป็นศิลปะต้องลงสีให้ครบ
ไอ้เหี้ยใครมองนี้แม่งก็มองเป็นผลปีศาจไอ้สัสดูลูฟี่ดูวันพีซเยอะไป
ดูวันพีซเยอะไป
อ่ะอย่างนี้
อันนี้ง่าย
อ่ะไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวขัดใจวันนี้ขัดใจกว่าที
สัส
ปวดหมอ
ปวดหัว
อ่ะ
อีกรอบนึง
ไม่เอาแค่นี้พอแค่นี้พอ
เอาอย่างนี้
เสร็จเสร็จเสร็จ
เออ
เสร็จเสร็จเสร็จ
ยัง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 
ขำจนเสียงหนูแหบไปหมดแล้ว
ใครยังไม่เสร็จเนี่ย
ผม
น่าจะใครยังไม่เสร็จ
อ่ะเสร็จเสร็จเสร็จ
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
อะไรวันนี้อ่ะ
ไอ้เชี่ยใครว่าเชี่ย
อะไรอ่ะ
โอ้โห แม่งเอ้ย แม่งเอ้ยตำรวจจะจับกูไหมเนี่ย
ไอ้พวกมารศาสนา ไอ้พวกมารศาสนา
ไปดูโจทย์ที่ผมได้
กูไม่รู้กูได้แค่เนี้ย
โอ้โหแต่ละที่
อะไรวะเนี่ย
วาดไงวะเนี่ยอันเนี้ย
มันต้องมาพูดถึงอะ
นี่ เรียบร้อยเสร็จ รอบสุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกัน
ไอ้เหี้ยตัวสุดท้ายกูจะวาดยังไงวะ
แล้วผมเข้าใจแล้วว่าทำไมคนมาถึงวาดกันนาน
เข้าใจยังเข้าใจโจทย์หรือยัง
โจทย์แต่ละคน เอาฮะมาครับเราจะได้เห็นเฉลยกันแล้วนะครับ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
เราได้เห็นกันเฉลยกันนะครับ รีบๆเสร็จนะครับผมอยากเห็นเฉลยแล้วฮะ ทุกคนครับ
อันนี้ก็น่าจะชัด
เสร็จแล้ว
ปวดหัวเลย
ยังช่วงปวดหัวกำลังจะมาถึง
กำลังมา
เหมือนกำลังทำผิดศีลอยู่เลย
เตรียมตัวโยกได้เลยฮะ
เนี่ยแหละ
ปอดโยกอะเตรียมตัวปอดโยก
เตรียมตัวปอดโยกได้เลยฮะ
คนสุดท้าย
มา
เรามาดูนะครับ เริ่ม แวนติ๊บบอกว่า จ่าติ๊บดูดกัญชา อยู่บน UFO
รู้แล้วชื่อรู้แล้วใคร
เฮ้ยอันนี้ไม่เค้นอันนี้ไม่เค้นไง
เฮ้ยหนูโอเคเลย
จ่าเสพพืชบน
จ่าเสพพืชบนยานอวกาศ
นี่
ได้ คนที่จรวดแรงมาก
เกี่ยว
โอ้ย
คนนั่งบนจรวด
จรวด missile ไอ้รออะไร
แล้วจ่าติ๊บกูอยู่ไหนวะ
สนุกจังเลย
แล้วมาดูจ่าติ๊บดูกัญชาอยู่บน UFO
ไอ้หนู make sense นะหนูตรงโจทย์นะ
อันเนี้ยถูกต้อง อันเนี้ย
ไม่แต่ไอ้มะเขือ
ไอ้มะเขือมันอยู่ที่มะเขือ
มะเขือแม่งทำพังเลยวะ
มันขี่จรวดแรง
นะเรามาดูของแคปเปดนะครับ
ดูดิ
ส้วมลอยฟ้านะครับ ส้วมลอยฟ้านะครับ
อะไรอ่ะ
อันนี้โอเคโอเค
พี่แมนบอกชักโครกกำลังลอยอยู่บนฟ้าที่สดใส อันนี้สนุกอันนี้สนุก แม่มังกรบินไอ้แบงค์มึงเห็นเป็นแม่มังกรบินได้ไง โอ้ แบงค์ แบงค์พี่ถามจริง มันคือมังกรเหรอวะ มันคือมังกรเหรอวะ
อย่างนั้นอ่ะ
มังกร
มังกรนะ
ไอ้เหี้ย
พญานาค พญานาคเสร็จเลยน้ำลาย
หนูว่า
แบงค์พี่ถามคำเดียวขอคุยกับแบงค์หน่อยแบงค์
อะไร
มังกรเหรอวะ
เมฆมังกร
บิน
นะคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมก็สามารถจินตนาการได้นะครับว่าส้วมสามารถเป็นมังกรได้นะครับ
จะแย่ไว้
เรามาดูของพี่แมนกันนะ
ไอ้เหี้ย
หมาสวิน
พระกำลังต่อสู้กับหมาสวิน
เฮ้ย อันนี้ผมตอบถูก
เออพระต่อสู้กับหมา อยู่กันใน Discord เนี่ย10 คนน่ะ ตกนรกไปพร้อมกันเลยไอ้เหี้ย ลงแค่ทนหน่อย
มันเพี้ยนมาหากูได้ยังไงวะ
พระยืนกวาดลาน
แล้วดู
ปานินไม่เห็นหมาเหรอเนี่ยหมากัดตีน ลูกพี่อยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ย
แต่กุฏิหมาไปไหนวะ
มาต่อ อันนี้กุฏิเหรอ
ที่วะเนี่ย
หมากลายเป็นกุฏิได้
แล้วหมาอัศวินผมไปไหนอะ
กลายเป็นกุฏิไปแล้วไหมพี่
คนที่สามไม่มีหมามาให้
ไม่ไหวว่ะ
ไม่ได้
สวัสดีจ้ะ
เราดูกันครับ มีดสับหมู อ่ะ นี่ วงกลมกับวงกลมวงกลมอันใหญ่
มันใหญ่
หมูสับ ก็กูชี้อยู่เนี่ยว่ามีด กลายเป็นหมูสับ
ไอพิกแมนมันยังมีมีดนะ
เฮ้ยอย่าบัวตองดึงกลับมาบัวตองยังดึงกลับมา
ดูหนูว่า
ทำไงได้เจอนี่เข้าไป
แล้วดูหนูว่า
เนื้อ
ไอ้เหี้ย มีสับเนื้อไอ้เหี้ย
จบทีได้เอง
ไอ้เหี้ยหมูสับ
สับใบพืชเขียว
สับใบพืชเขียว
ไอ้เหี้ยไอ้มีดเป็นเหตุด้วย
โอ้ยกูปวด
อันนี้ผม
โอ้ยกูปวดกรามหมดแล้วไอ้เหี้ย
ว่าได้อยู่นะผมว่าได้อยู่นะ
ได้
ก็ถือว่า
ผม
ไม่
ยังคงคอน
หลุด
ยิ้มกินปวดกราม
เซปต์ไว้อยู่ในมีดไง
คอนเซปต์
หมดแล้ว
ทุเรียนลูกบักใหญ่ลูกใหญ่ๆ
ไอ้เนี่ย
ทุเรียนเหรอ
อันนี้ อันนี้ไม่เคยเจออันนี้ไม่เคย
ทุเรียน ทุเรียนลูกบักใหญ่ ทุเรียนอ่ะมีหนึ่งลูกกับครึ่งหนึ่ง
ผมนั่งงงกับไอ้เนี่ยเกือบครึ่งนาทีอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
ถือว่าได้ถือว่าได้ถือว่าได้
ได้อยู่
ผมไปตามรูป
ทุเรียน
ทุเรียน
ไง
มาดูกัน
เนี่ยสงสัยอยู่ทำไมมันหลุดมาเป็นคำนั้นได้
นี่โอเคนี่โอเคนี่โอเค
คำไหน เอ้ยทุเรียนเออ
ทุเรียน
ทุเรียนทุเรียน
ทุเรียนทุเรียน
เออทุเรียนทุเรียน ฮะ
คิมไม่รู้จักดูดิ แล้วมึงก็ไม่พิมพ์ภาษาไทยวะ
ไอ้
กูจะงงกันสิ
งงจริง
เรียนครับเลยเยอะ
คุณผู้ชมดูนะฮะ จากภาพแรกแล้วฮะ กับภาพสุดท้ายฮะ มันเป็นไปได้ยังไงกันครับเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไงอะทุกคน
ไอ้ยังโคตรจีกอะ
ไอ้เหี้ย
เขือ
มะเขือและพิกแมนอยู่บนหลังคา
และพริก อ่า
อ่า
เอ้ยเอ้ย
เอ
เอ้ย
On the roof
อ
ถูกทาง
ได้
พริกเขือ on the roof
มะเขือ and the หมูยืนอยู่บนหลังคา
อ่า
แล้วไหนหลังคาวะป้านิน
ไหนล่ะ นั่นไงวาดไม่เสร็จไง
ว่าไม่เสร็จ
หมูยืนข้างหมู
หมูยืนข้างหมู
หมู
ยืนข้างมะเขือม่วงวะ
คืออะไรอ่ะ
หมูมะเขือม่วง
หมูยืนมองมะเขือ
หมูยืนมองมะเขือ
โอ้ยกูจะตายเย้ยช่วยกูด้วย
เฮ้ยกูจะตายแล้ววะ พิกแมนมะเขือเฮ้ย
เฮ้ยแม่มะเขือเฮ้ยเฮ้ย
ของจริง
อยู่ด้วย
วนกลับมา
อยู่ด้วยกันมานานอยู่ด้วยกันมานานผมอยู่ด้วยกันมานาน
วนกลับมา อ้าวไอ้เหี้ยกลายเป็นมะเขือเทศเฉยเลย
ไม่ได้แต่มันไม่ใช่มะเขือแล้วมะเขือเทศด้วย ของจริงวะ
ผมกับไอ้พิกแมนอยู่ด้วยกันมานาน
เอามาดูนะครับของคุณแบงค์นะครับนักบวชกำลังสวดมนต์ในโรงยิม
นี่ บอกเลยนะ กูว่ายังไง ยิม
ไงวะ
กูว่ายังไง
หลวงพี่เดิน
นักว่าเดินอยู่ในห้อง
นะ
มาใน
กุฏิวะ
ไม่
ไอ้เหี้ย
ใครใครเขียนอันสุดท้าย
ตอนแรกรู้ว่ารูปเนี้ยผมวาดแครอทด้วย
ไอ้ พระเจ้าก็ไม่เว้นกัน
พระนอนอยู่ในกุฏิไฟ
ไม่
ไอ้เหี้ย
ผมบอกเลยนะ
ไม่วัดที่บ้าน
ผมมีให้ครบเลยผมมีให้ครบทุกอย่าง มีให้ครบทุกอย่าง
กูกำลังจะตายที่ยังงง
โอ้ย
โอ้ยปวดหัว
วานสีเหลืองหลับบนชายหาด
เอ๊ะ
เออมันก็ได้อยู่นะ
ไอ้ที่แล้ว เมื่อกี้ได้เป็นของกูได้ไงวะ
วานสีเหลืองนอนหลับเกยตื้น
วันสีเหลือง
เอ๊ะได้ได้เอออันนี้แหละที่เจอ
อ่ะ
แล้วไหนสีเหลืองอ่ะแบงค์
อะไรอ่ะ
ใส่สี
เออไหนสีเหลืองอะ
นี่แล้วดูดิแล้วดูนะ
ปลาวานว่ายขึ้นน้ำตกไนจีเรีย
กู
ไอ้เหี้ย
มึงไปเอาไหน
ไม่จริง
มึงไปเอาน้ำตกมึงไปเอาไนจีเรียมาจากไหนวะ
ไม่
อ๋อ
เป็นดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อย
วานว่ายน้ำสวนกระแสไปวางไข่ที่ไนจีเรีย
ๆไนจีเรีย ไนจีเรีย เนี่ยก็ดูดิไอ้คำตอบ
กูมันก่อน
ไนจีเรีย ไอ้แล้วกูจะต้องวาดยังไงไนจีเรีย
โอ้ยปวดขาหมดแล้ว
ยัง ไอ้คำแบบนี้ยังไม่หมดมันยังมีอีก
โอ้ย
เดี๋ยวดูคุณบัวตองดีกว่า
แก้วมังกร
นี่
โอ้ยปวด
แก้วมังกร
แก้วมังกร
หัว
อ่ะ
ไหน
เฮ้ยมันมีคำนี้ด้วยเหรอ
เฮ้ย
เออมีคำนี้ด้วยเหรอ
เอ้าไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว
นี่ไง
ไอ้เหี้ยอะไร
จริงปะเนี่ยมีคำนี้ด้วยเหรอ
กูว่าแล้ว
สับปะรด
สับปะรด
สับปะรดสีเขียว
แล้วก็วาดให้ซะสวยเลย
เนี่ยอันนี้ผมน่าจะลืมกดส่งมั้ง เออสับปะรด
ไอ้เหี้ย
สับปะรด
แก้วมังกรมันไม่ได้สีบาเจต้าเหรอ
จริง
แก้วมังกร
สับปะรด
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ผลไม้ปีศาจ
มีเนื้อในด้วยวะ
สับปะรด
จิ้มน้ำพริกอร่อยดี
ไอ้แบงค์มาจากไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยยังฉีก น้ำพริก
เราฉีกตลอดเลย
เออ
ไอ้แบงค์มาฉี่
อ่ะ
ไอ้เหี้ยขาฉีกได้ตลอดจริงๆไอ้คนนี้
มา
เนี่ยดูเซียนเซียนดีกว่าเราดูเซียนเซียนดีกว่า
มาศาสนา
ดีเจกำลังดื่มน้ำแก้ขวดในวัดนี่แหละมันจะพังเมื่อกี้แหละ
คนสุดท้ายเหรอ นี่มัน
เฮ้
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู
มาดิ
ดีเจเปิดเพลงแดนอยู่หน้าโบสถ์
มันมีอันนี้ด้วยเหรอวะ
เล่นอีเวนต์นี้ด้วยเหรอ
อะไรอ่ะ
วิทยุก็มา
อ่ะ แล้วพระไปไหนอะวะตอง
เปิดวิทยุ
เปิดวิทยุอยู่
เพจาก่อน
กูจะวาดเวทากองยังไง เวทากองมันวาดยังไง
วิทยุกับอะไรสักอย่างไม่รู้อะ
อยากเลยเหรอ
กล่อง
เดี๋ยว
กล่องมาจากไหน
ไอ้มะเขือแม่งอย่างง่ายเลย
กล่อง
โอ้
กล้องไงกล้องคือกล้อง
หมด
โอเคครับคุณผู้ชมฮะได้รอบเดียวเดี๋ยวครั้งหน้าถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับ ก็กดไลค์ให้กันไม่ต้องเยอะนะครับขอ10ไลค์พอละคลิปนี้ไม่ขอเยอะ
เออ
ครับเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ขอตัวไปพักปอดก่อนโยกปอดโยกไม่ไหวแล้ว ครับเล่นอีกรอบผมว่าตายกันแน่นอนหายใจไม่ทัน ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ บ๊ายบายขอบคุณเพื่อนๆด้วยครับบ๊ายบายขอบคุณมากครับ
บาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับบ๊ายบายครับ